สัมภาษณ์งานแล้วถูกถามว่าทำไมคุณจึงคิดว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งงานนี้คะ
เพราะว่าผมเรียนจบสายนี้มาโดยตรงครับ แล้วผมก็มีประสบการณ์กับด้านนี้ด้วยพอสมควร ผมเลยคิดว่าผมเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดแล้วครับ
แล้วคุณรู้ได้ยังไงคะว่างานที่คุณเคยทำมากับงานที่นี่จะเหมือนกันคะ
ก็จริงๆมันเป็นตำแหน่งงานเดียวกัน เนื้องานน่าจะไม่ต่างกันมากครับ ผมคิดว่าผมรับผิดชอบได้ครับ
ทำไมคุณจึงคิดว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งงานนี้คะ
HR มัน ตำแหน่งงานเนี้ยผม คิดว่าผมเหมาะสมไหมเหรอตำแหน่งงานนี้ผมคิดว่าผมทำได้ดีครับ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรง แล้วก็ผมมีประสบการณ์และผมทำได้ดีมาก่อนครับ ผมเลยคิดว่าผมเหมาะกับตำแหน่งนี้
แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงคะว่างานที่เคยทำมากับงานนี้มันจะเหมือนกัน
ผมไม่มั่นใจครับ ไม่มั่นใจเลย แต่ผมเชื่อว่าองค์ความรู้ที่ผมมีเนี่ย แล้วก็เนื้องานลักษณะเนื้องานเนี่ย อย่างน้อยๆมันต้องมีความคล้ายคลึงกันพอสมควร เพราะว่ามันคือตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ ความรับผิดชอบงานที่ผมอ่านมานะใน job description มันเหมือนกันเลย ต่อให้เนื้องานไม่เหมือนกันแต่ยังไงมันจะมีจุดร่วมกันครับ ที่ผมสามารถจับจุดนั้นแล้วผมก็ขยายวิธีคิดวิธีการแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ ผมค่อนข้างมั่นใจในจุดนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณคิดว่าคุณควรที่จะได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
ตัวเลขที่คาดหวังจริงอยู่ที่ 65,000 บาทครับ อ้างอิงจากที่เดิมก็คือผมได้รับมาอยู่ที่ 55,000 บาทต่อเดือนเนาะ ที่นี่อย่างน้อยๆผมก็คาดหวังว่าผมจะได้มากกว่า หรือเท่ากับที่เดิมครับ